สำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณ ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม ดังนี้
มีหกข้อแม่นบ่ครับ หลักธรรมาภิบาล หนึ่งในนั้นคือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน
จัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ 2566 ศึกษาดูงานที่จังหวัดจันทบุรี รุ่นที่ 1 วันที่ 15-17 กรกฎาคม 2566 รุ่นที่ 2 วันที่ 25-27 กรกฎาคม 2566 จัดทำร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารประมาณราคา งานก่อสร้าง แบบแปลน และเอกสารโครงการ เพื่อประกอบคำขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จัดทำญัตติเสนอต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กรณีที่ระเบียบกำหนดให้เป็นอำนาจของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ญัตติเรื่อง ขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ญัตติเรื่อง ขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ งานบริหารสัญญาโครงการกู้เงินขอเงินทุนส่งเสริมกิจการองค์การบริหารส่วนจังหวัด กสอ. แก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 และบันทึกในระบบบันทึกบัญชีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ERAS โอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 และบันทึกในระบบบันทึกบัญชีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ELAS รายงานการจัดทำแผน ผลการปฏิบัติงาน และการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ไตรมาสที่ 3 เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2566 ในระบบสารสนเทศเพื่อการจัดทำงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น BBL จัดประชุมเพื่อพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ออกตรวจติดตามและประเมินผลโครงการการใช้จ่ายเงินอุดหนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กรณีให้การสนับสนุนหน่วยงานอื่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ณ ที่ทำการปกครองอำเภอโคกโพธิ์ชัย สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดขอนแก่น ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ที่ทำการปกครองอำเภอภูผาม่าน สถานีตำรวจภูธรภูผาม่าน รายงานการติดตามและประเมินผล โครงการประชารัฐร่วมใจ อนุรักษ์แหล่งน้ำ และพัฒนาพื้นที่เกษตรชุมชนภายใต้ โครงการกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำและงานวิศวะสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ติดตามบันทึกภาพภารกิจผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจำนวน 45 กิจกรรม ดำเนินโครงการเผยแพร่วิชาการด้านการจัดทำแผนและงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ลงประกาศประชาสัมพันธ์จำนวน 14 โครงการ ลงประกาศจัดซื้อจัดจ้างจำนวน 237 โครงการ ถ่ายทำวีดิทัศน์ผู้เกษียณอายุราชการ ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สังกัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รายงานข่าวประชาสัมพันธ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นในหนังสือพิมพ์ ขออนุมัติจัดซื้อจัดจ้าง การอัดภาพสีกิจกรรมภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ ส่งข่าวประชาสัมพันธ์ภารกิจองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียง งานดูแลระบบข้อมูลกลาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และติดตามผลการดำเนินงานของส่วนราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น งานดูแลและพัฒนาระบบสารสนเทศบนเว็บไซต์สำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณ ให้คำปรึกษาแนะนำแก่ผู้ใช้งานเมื่อมีปัญหาหรือข้อสงสัยในการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ และงานตรวจสอบระบบเซิร์ฟเวอร์ โดเมน เน็ตเวิร์ก ระบบต่างๆ ให้มีสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา เบิกจ่ายเงินเดือน ค่าตอบแทน และสวัสดิการทุกประเภทของสำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณ จัดทำรายงานแผนและผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำเดือน ไตรมาส ของทุกส่วนราชการ เสนอผู้บริหารเพื่อพิจารณา รวบรวมและจัดทำรายงานกิจกรรม 5 ส ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ควบคุมและตรวจสอบการขออนุญาตใช้รถยนต์ และจัดทำทะเบียนคุ้มน้ำมันเชื้อเพลิงของสำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณ